ช่องการใช้งานมีอะไรบ้างนะคะ ให้ดูด้านหน้ากันก่อนจะมี 2 ช่องซิปนะคะ ช่องซิปด้านหน้าตรงนี้เปิดมานะคะ สามารถเก็บของได้หลายสิ่งเลย จะ power bank จะหูฟัง จะ earpod จะตลับแป้งเครื่องสำอางได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ซิปช่องซิป partition ด้านหน้าจะเป็นช่องใหญ่ๆ เหมาะสำหรับเก็บพวกกล่องแว่นกล่องยาต่างๆนะคะ หรือโทรศัพท์มือถือสามารถใส่ได้เช่นกันนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เนาะ แล้วก็นะคะช่องหลักตรงกลางนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องซิปตีเต็มซิปตีเต็มทั้งใบเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวของหายเลยเวลาไปต่างประเทศคือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะโดนล้วงโดนขโมยได้ง่าย เพราะว่าต้องเปิดซิปก่อนนะคะ เปิดซิปมานะคะ ช่องหลักตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่อง cosmetic ช่องฝั่งข้างหลังใส่ลิปสติกได้ 3 แท่ง หรือจะเป็นลิปสติกยาดมยาหยอดตานะคะ น้ำหอมแท่งได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ตลับแป้งหมุนมาฝั่งนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของเดี๋ยวขออนุญาตเอาของออกก่อนนะ เดี๋ยวใส่กลับเข้าไปให้ใหม่ให้ดูนะคะ จะเป็นนะคะ ช่อง partition ซึ่งตอนนี้จะเป็น2 layer สาวๆ สามารถใช้แทน wallet ได้เลยนะคะ จะเอาไว้จัดเก็บเป็นห่อทิชชู่เปียกทิชชู่แห้ง ให้เป็นช่องของเขา หรือจะเอาไว้ใส่ใบเสร็จหรือเงินสดก็ได้เช่นกัน แต่เหนือช่องนี้จะมีช่องซิปตรงนี้นะคะ ที่เป็นเหมือน wallet ฟังก์ชัน wallet ด้านใน เก็บบัตรเครดิต เก็บบัตรเดบิตต่างๆ บัตรสมาชิก บัตรเงิน บัตรเครดิตวงเงินสูงๆนะคะ ใส่ในนี้ได้ไม่ต้องกลัวหายเลยเพราะหยิบยากมากนะคะหมายถึงคนอื่นหยิบยากแต่เราหยิบง่ายนะเพราะว่ามันอยู่ข้างลำตัวเราเราหยิบง่ายแต่โจรอ่ะเปิดกระเป๋าเราคือไม่มีหาเงินหากระเป๋าเราหาบัตรเครดิตเราไม่เจอแน่นอน เพราะว่าเรามีฟีเจอร์ตรงนี้แล้ว ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะสาวๆอยากจะบอกทุกคนค่ะว่า อันนี้มันคือฟังก์ชันของกระเป๋าสตางค์ใช่ไหมแล้วเราจะพกกระเป๋าสตางค์เพิ่มทำไมถ้ามันทำให้แบบกระเป๋าเรามีที่เก็บน้อยลงและมีน้ำหนักมากขึ้น Hadara ได้มีการ built in wallet ซึ่งเป็นฟังก์ชันเอกลักษณ์ของ Hadara นะคะ ลงไปในกระเป๋าหลาย ๆ รุ่น ซึ่ง The Sun รุ่นนี้เรามี built in wallet ไว้ให้ด้วย เก็บเงินเก็บบัตรได้ และปิด คือมันใช้ที่เท่านี้เองค่ะจริง ๆ และก่อนหน้านี้เราพกทำไมแบบใหญ่ ๆ นะ มาพกแบบนี้กันดีกว่านะคะ เราจะเหลือที่กว้าง ๆ ตรงกลาง เห็นไหมคะ พอนิ้งมีช่องเก็บทุกอย่างเราหมุนกระเป๋าของไม่หล่นออกมาเลยนะคะ ของไม่หล่นออกมาเลย แล้วพอเราเหลือที่ตรงกลางกว้างๆนี้เราใส่อะไรได้ แว่น นะคะ iPad mini นะคะ โทรศัพท์มือถือ กล้อง Compact DSLR ใด ๆ ใส่ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่เราเยอะขึ้นแล้วนะคะ แล้วทีนี้หนักไหมไม่หนัก เพราะกระเป๋าเราเบาเป็นต้นทุนหนักแค่2ขีดนิดๆเท่านั้นเอง อันนี้ก็คือฟังก์ชันด้านในของThe Sun นะคะ แล้วเรายังมีช่องซิปด้านหลังที่ยังมีฟังก์ชันอีก เปิดให้ดู นี่ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตคลิก นี่ มันจะเป็นช่องที่มี2 layer มันทำให้เราสามารถเก็บปากกา นี่จะมีช่องเก็บปากกาอยู่นะคะ และเก็บลอตเตอรี่นะคะ แบ่งเก็บได้เลย พาสปอร์ต เวลาเดินทางปลอดภัยที่สุดในโลก ไม่ต้องไปปนกับช่องอื่น หยิบเข้าหยิบออกหายไปอีก โทรศัพท์มือถือ ใส่ได้ไม่โดนปากกาทำเป็นรอย แยกเก็บกับคูปองต่างๆ ชัดเจน ปิดซิปทุกอย่างสวยจบในใบเดียวนะคะ ยิ่งนี้สีเขียวเหนี่ยวซับนะคะ เขียวที่ถูกต้องนะคะ เขียวที่ถูกต้องที่หมอนกก็มาช่วยดูPantone ในการเลือกสีของเราด้วยหมอนก Bird Eye View ร่วม collab กับคอลเลกชันนี้คอลเลกชัน Glow with Luck คอลเลกชันที่มีสัญลักษณ์มหามงคลจากไพ่ยิปซีที่จะช่วยดึงดูดโชคลาภเข้ามาเมื่อกี้ ลืมโชว์สัญลักษณ์ขอโชว์สัญลักษณ์อีกรอบ สัญลักษณ์จะอยู่ในกระเป๋านะคะ โดยในรุ่น The Sun เนี่ยสัญลักษณ์จะมี 3 สัญลักษณ์นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ The Sun ก็คือพระอาทิตย์ตรงกลาง มองเห็นไหมเอ่ย กล้องไม่โฟกัส นี่นะคะ สัญลักษณ์นี้ The Sun ตรงกลางที่เป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลที่จะช่วยดึงดูดโชคลาภนะคะ เงินทองต่างๆเข้ามาในกระเป๋าเรา Eight of Pentacles นะคะ Pentacles ทั้ง 8 นะคะ สัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นและความก้าวหน้านะคะ ที่อยู่ในไพ่ The Empress ไพ่ใบนี้ก็คือสะท้อนถึงผลลัพธ์ที่มาจากความพยายามอย่างต่อเนื่อง ไม่เป็นพลังที่จะช่วยเสริมให้เรามีความพากเพียรนะคะ แล้วก็เสริมความมั่นใจให้กับตัวเราด้วย แล้วก็ The Empress นะคะ ตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์และความมั่นคง ก็คือเราจะมีชีวิตที่มั่นคงและสุขสบาย เงินทองไหลมาเทมาตลอดปีนะคะ เก็บทรัพย์ได้อยู่หมัด ถ้าเก็บออมต้องใช้The Medal ของเราควบคู่ไปด้วยนะคะ ในวันที่เราอยากจะแบบต้องการความสบายๆ กระเป๋าคล้องแขนที่เป็นเหมือน wallet ดีๆ สักใบที่สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ ก่อนหน้านี้อาทิตย์ที่แล้วเราเปิดตัวรุ่นนี้ไป The Medal สามารถใช้คู่กันได้เลย สลับใช้คู่กัน ยังมีพลังที่ดึงดูดด้านการเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนเครื่องรางนะคะ ที่ช่วยเก็บออม และช่วยดึงดูดทรัพย์อยู่กับเราทุกวันรับรองนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนแน่นอนนะคะ
Detail ของคอลเลกชัน Glow with Luck
ค่ะ
ข้างหน้าจะเหมือนกันค่ะ
detail ของ Collection Glow with Luck ข้างหน้าจะเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นซิปอย่างนี้และเป็นช่องโค้งอย่างนี้ สังเกตนะทุกคน Glow with Luck เดี๋ยวขอเอาใบอื่น Glow with Luck อ่ะสีเดียวกัน นี่ สัญลักษณ์ข้างหน้าจะเหมือนกันนะคะ ดีไซน์พูดผิด ดีไซน์ข้างหน้าของ Glow with Luck ซึ่งเดี๋ยวจะมีออกมาอีก 2 รุ่น ดีไซน์ข้างหน้าจะเหมือนกันก็คือมันจะมีซิปโค้งตรงนี้ แล้วก็มีซิปตัดตรงนี้นะคะ อ่ะ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่มาเป็นธีมของรุ่นเหมือนในคอลเลกชันนี้เนาะ ซึ่งอันนี้คือ The Medal นะคะ ตัวนี้มีสายสะพายยาวให้สะพายเป็นใบหลักได้นะคะ เป็นฟังก์ชันของ wallet นะคะ ให้ดู นี่เราจะมีสายยาวให้ แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นฟังก์ชัน wallet มีช่องใส่บัตร ช่องใส่แบงค์ ช่องใส่ partition ต่างๆ แต่สัญลักษณ์ตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ สัญลักษณ์อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ The Medal ก็คือจะมี The Medal Four of Pentacles แล้วก็ Temperance สัญลักษณ์ที่จะช่วยเป็นเครื่องรางดีกว่า เรียกว่าเป็นเครื่องราง สัญลักษณ์จากไพ่ยิปซีที่จะช่วยเก็บในเรื่องของการเก็บออม คือเงินเข้ามาแล้วเข้ามาเลย ถึงมันออกไปมันจะกลับเข้ามาในปริมาณเท่าเดิมหรือเปล่า มันอาจจะมากขึ้นถ้าเราใช้คู่กับ The Sun ไปด้วย เพราะ The Sun เป็นแรงดึงดูดแห่งจักรวาลที่จะช่วยดึงดูดเงินทองเข้ามาในกระเป๋าเรานะคะ อ่ะ โอเค อะไรนะ
ใบเหล็ก
ใบเลข ใบอย่างนั้นเลยเหรอ
ยังไม่มีคนถูก
ยังไม่มีคนตอบถูกเลยนะคะโอ้โห
ดับเบิล
เลขนะคะ บอกเลย เมื่อกี้นิงมีกิจกรรมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วเราเลขมงคลมาใช่ไหมยังไม่มีคนตอบถูกเลย Amazing มากเลขนี้ เลขนี้นะคะ เป็นเลข double digit ค่ะ เลขซ้ำเฮ้ย รอบที่แล้ว หรือกี่รอบที่แล้วก็เลขซ้ำเลข double digit ค่ะ ก็คือเลขเหมือนกัน 2 ตัวรัวๆเลยนะคะ เลขเหมือนกัน 2 ตัวค่ะทุกคน อ่ะ โอเค มีใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะ กับ The Sun นะคะ ขออนุญาตจิบน้ำชาเขียว
ราคาค่ะ
ขออภัยตายแล้ว ขอโทษจริงๆ ลืมสำหรับราคาของ The Sun นะคะ ใบนี้กระเป๋านะคะ ที่เหมือนเป็นไซส์ S ถึง M นะคะ 20 ช่องการใช้งานนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,690 บาทนะคะ ราคากระเป๋าเพื่อสุขภาพ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ใบนี้อยู่ที่ 2,690 บาท เป็นดีไซน์สวย ดีไซน์ดีเพื่อสุขภาพ และยังมีเครื่องรางที่ดีติดตัวให้กับลูกค้าทุกคนอีกด้วยนะคะ 2,690